นีโครแมนเซอร์ studio พรีเซนต์ การแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์ข้ามดอย เกษตร เอฟซี พบกับ อบต.แม่แจ่ม
สามยิงนะ บอลสามไม่ยิงนะอาจารย์ อาจารย์ไม่ยิงทั้งทีมได้ไหม อาจารย์ถ้ามันยิง ไม่รู้ พี่เทพสู้สู้ น้ำตาลมดแดง สู้สู้น่ารักอ่ะ ไก่ ไก่สู้สู้ไก่ ไก่สู้สู้ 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 พี่เอายิงเองเลย ไม่เข้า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 
โคตรน่าดีใจอ่ะ คนอยู่ที่ทำอ่ะ
พี่เบอร์สิบเป็นดีแล้ว พี่ไม่ต้องมาเป็นประตูเลย ใครยิงอ่ะ โกะ
เท่ากัน
น้องโจม
มันจะยิงมากกว่า
ให้เข้านะเข้านะ เข้า
พี่เขาหยาบ
ไปพูด
เขาหยาบอ่ะ
น้องโจม โอ้ย โอ้ย ไปเรียกอาจารย์ทุกคนที โอ้หลายลูกอ่ะ ไกสู้ๆไปเรียกอาจารย์ดุลมาพี่ขอเน้นดิ โอ้ พี่ใครจะไปอยากวะพี่เราจะเตะ ทำได้ทำไม พอสิบสามออมแดงก็ได้เดี๋ยวเหนื่อย
พี่ไม่ต้องเตะแรงขนาดนั้นก็ได้ประตูอีกแค่ตรงนี้เอง โอ้ยเดือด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 
พี่เบอร์สิบสามอะ
อาจารย์ไกด์ขอยิง
เฮ้ย เข้าแน่เข้าแน่
ไกด์เอาให้ประตูขาดเลย
ไก่ ไอ้เหี้ยนี่พี่เท่ พี่เท่สู้ โอ้โห โอ้พี่คนนี้ เขายิงหนักๆนะเท่ โอ้
เบอร์สามไม่ต้องมายิงนะ เบอร์สามไม่ต้องยิงแล้วนะเบอร์สามอ่ะเบอร์สามยิงสามลูกค่ะ
ขอค่ารักษาพยาบาลด้วย
เบิกอบตมาเลยนะ ไอ้ไม่เตะเหรอ โอ้ยอุตส่าห์เชียร์
อาจารย์ อาจารย์เย้
อาจารย์
ไปจับมือก่อน อาจารย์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 
อาจารย์
อาจารย์กดเองนะกด
อาจารย์
อาจารย์
โอ้
หนูว่าแล้วจะยิงไม่เข้า ว่าแล้ว ยิงเข้าชนะเลย
เออ
ยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
เอ้ย
เย้ น้องโจมระวัง
น้องโจม
โจมดีๆนะลูกพี่
น้องโจม
ต้นกล้าเอิร์กเอิร์ก นี่แหละนี่แหละ พี่ไม่ต้องรับแล้ว พี่รับเลยเพื่อนหนูเตะเขาอยู่แล้วเพื่อนหนูเก่ง
เป็นตากล้องได้แล้วเนี่ย
เอาแล้วตอนนี้ทุกคนเงียบกดดันเท่ กดดันเท่กดดันเท่
อย่าบังเส้นกล้อง
จ้องไปที่เท่จ้องไปที่เท่
พี่ชมพู
พี่อะบอกว่าไม่ให้รับไง อะไรอ่ะ
ยังสองสามเลยพี่
อะไร ไม่ใช่ เสมอ พี่หมูอะ กรรมการ
โอ้ย
พี่เบอร์สามไม่ต้องเตะแล้ว พี่เบอร์สาม พี่เบอร์สามไม่ต้องเตะแล้ว
ตาย พี่คนนี้อะ เตะแรงนะ
พี่เบอร์สามอะ
เท ระวัง
ไม่เข้าแน่
โอ้
พี่มึงจะเป็นหมันหรือเปล่า
เอ๊ะ
ใช้การได้หรือเปล่ามึงจะเป็นหมันหรือเปล่า เออ กูกลัวมึงเป็นหมัน
ไม่เป็นไรเมียไม่มี
กูกลัวมึงเป็นหมัน
โจโจยิง
จ้าจ้าสู้สู้
โอ้
พี่เห็นเพื่อนหนูพี่ก็หนาวแล้ว พี่เจอจอโจ้พี่ก็หนาวแล้ว
เมื่อกี้เต็มข้อเลยแค่เดินยังไม่มีแรงเลย
เสร็จแน่เสร็จแน่
พี่ไม่รับ
น้องพี่ดีใจเลยเนี่ยดีใจเลยเออดีใจเออ
ตาย
โอ้ยเอาอีกแล้วพี่คนนี้ อ้าว
พี่ยิงเบาๆ
จ ม
เราไม่ได้
รับไม่ได้นะจม
โอ้ย
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้โหฝุ่นแบบ
พี่ชนะแล้ว
ฟลุ้งเลย
กรรมการชนะแล้วเป่า จบแล้วชนะแล้วเราชนะ
เย้ เย้
กรรมการไม่เป่าอ่ะเออดูดิ
พี่
เย้ เราชนะ สามสอง อาจารย์อย่าพูดอย่างนั้นสิ
อาจา
ลืมๆไปเถอะ
เท้าเราไม่แข็งแต่เราวิ่งช้า